จากที่ผมดูประวัติของคุณแล้วเนี่ย คุณเก่งแล้วก็มีความสามารถนะครับ ตรงกับที่บริษัทเราต้องการอยู่
รับดิฉันเข้าทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันติดอยู่นิดเดียวเองครับ
ติดอะไรเหรอคะ
ติดที่นิสัยของเธอไง
พ่อมดเป็นไงบ้างจ๊ะขายดีหรือเปล่า
เรื่อยๆจ้า สวัสดีจ้าน้องใหม่
สวัสดีครับคุณลูกค้า
นั่งนั่งนั่ง
นี่แก พาฉันเดินมาตั้งไกลเนี่ยอย่าบอกนะ จะพาฉันมากินอาหารข้างทางแบบเนี้ย
ทำไมล่ะไม่ ร้านเนี้ยเนี่ยเขาว่าอร่อยนะ แล้วก็ราคาถูกแถมได้เยอะอีกด้วย
อี สกปรกอะแก ฉันกินไม่ได้หรอกนะแบบเนี้ยแกดูร้านนี่กระจอกอะ แกอย่าบอกนะจะพาฉันกินข้าวที่เนี่ย ฉันกินไม่ได้หรอกเกิดท้องเสียขึ้นมาใครจะรับผิดชอบวะฮะ
ก็เมื่อก่อนแกก็ยังกินได้นี่ไหม
แต่นั่นมันเมื่อก่อนปะตอนนี้ฉันกินไม่ได้แล้ว แกมองดูร้านดิโคตรโสโครกเลยอะ รับไม่ได้
คุณครับ ถ้าทานไม่ได้เนี่ยก็เชิญคุณกลับไปทานร้านที่คุณเคยทานเลยนะครับ ถึงร้านผมจะกระจอกแต่ผมรับประกันว่าอาหารที่เนี่ยสะอาดอร่อยมีคุณภาพ ถ้าทานไม่ได้ก็เชิญครับ
พี่คะขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะ
ตองนี่แกจะไปขอโทษมันทำไมแกมองตาดูร้านดิฮะกระจอกกระจอกกระจอกสกปรกมีกลิ่นเหม็นด้วยนะเว้ยแกโหถ้าจะให้ฉันกินร้านเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอกเชิญแกกินไปคนเดียวทีแก
ไม่ ขอโทษด้วยนะคะไม่รอด้วย
เจอกูแม่งแต่เช้าเลยห่าเอ้ย
ขับรถยังไงของมึงวะฮะไม่ดูเลยอะ
โทษครับโทษครับ เป็นไงวะ นี่พอดีป่ะ
ก็ลูกค้าก็พอมีอ่ะ
เอ๊ะ นั่นมันไอโด่งนี่จบตั้งป.ตรี ขับวินมอไซค์เองเหรอวะ
ใครเหรอไม่
อ๋อเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยอะ แต่ มันเรียนไม่จบอะนะติดศูนย์ทุกวิชาเลยอะ ไงโดงขับวินมอไซค์เหรอ
เออดีวะ นี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังปากหมาเหมือนเดิมนะเว้ย
อ้าวนี่มึงว่ากูเหรอไอ้โด่งฮะจริงๆอ่ะกูก็ไม่ได้อยากมาเหยียบที่นี่หรอกนะเป็นเพราะแกอะตองพาฉันมาที่ทำไมก็ไม่รู้โซฮอตมากดูดิ
ผิดอะไรวะเนี่ย ขอโทษนะคะ
เฮ้ย ไอโด นี่เพื่อนมึงเหรอวะ
ใช่ว่ะ เป็นเพื่อนตั้งนานแล้วแหละ แต่มันชอบปากหมา ชอบดูถูกคนนะเว้ย เนี่ย มันจบปริญญาตรีนะเว้ยไม่ได้ทำตัวเหมือนเดิม ไม่ นี่เธอมาทำอะไรเหรอ เธอมาสมัครงานเหรอ นี่ฉันถามเธอดีๆนะ
ฉันไม่อยากคุยกับคนที่ไม่มีการศึกษา
อ่ะเอาจริงๆนี่เธอมาทำอะไรเนี่ย
ฉันมาสัมภาษณ์งาน แต่เอ๊ะ ทำไมแกมาอยู่ที่นี่อ่ะฮะ ไม่ขับวินมอไซค์แล้วเหรอจ๊ะ ฉันก็ว่าแล้ว คนอย่างแก จะมาทำงานอะไรที่นี่ วุฒิการศึกษาอะไรก็ไม่มี
เจอเธอกี่ครั้งเธอก็เป็นแบบนี้เนาะ ไอ้นิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นอ่ะ ไอ้การดูถูกคนอื่นอ่ะ มันไม่ทำให้เธอสูงขึ้นเลยนะ แต่มันตรงกันข้าม มันทำให้รู้ว่ากำพืชเธอมันเป็นยังไง จำไว้
นี่แกด่าแล้วจะเดินหนีเหรอ ไอ้ นี่ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
คุณใหม่ครับ จากที่ผมดูประวัติของคุณแล้วเนี่ย คุณเก่งแล้วก็มีความสามารถนะครับ ตรงกับที่บริษัทเราต้องการอยู่พอดี
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ารับดิฉันเข้าทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันติดอยู่นิดเดียวเองครับ
ติดอะไรเหรอคะ
ติดที่นิสัยของเธอไง
นี่แกเข้ามาในห้องท่านประธานได้ยังไงฮะ
ผมจะมาจะเข้าไม่ได้ ห้องท่านประธานห้องเนี้ยเป็นของพี่ชายผมเอง
พี่ชายจริงเหรอคะพี่ไม้
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่เป็นพี่คุณตอนไหนครับ
ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ ว่าทำไมคุณถึงมีนิสัยแบบนี้ นิสัยชอบดูถูกคนข่มเหงคน และอีกอย่าง ไอการที่ผมไปนั่งอยู่ที่วินทำไมผมไม่นั่งไม่ได้ยังไง แล้วมันต้อยต่ำมากยังไงการขับวินเนี่ย
นี่คุณใหม่ จะบอกอะไรให้นะ ที่โด่งเขาไปขับวินเนี่ย เพราะเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่น แล้วก็เขาอยากจะไปหาอะไรทำเล่นๆน่ะ ก่อนที่เขาจะมาดูแลงานให้ผมที่นี่
คุณโดงฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณใหม่ครับ คุณเนี่ยเก่งทุกอย่างเลยนะครับ แบบที่บริษัทเราต้องการ แต่อย่างที่บอกครับ มันติดอยู่นิดเดียวเองครับ
ติดอะไรเหรอคะ
นิสัยแล้วก็พฤติกรรมของคุณไงครับ เชิญครับ ผมบอกว่าเชิญ